สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของหนูนะคะ Prishy star's club นะคะ วันนี้หนูจะมาเล่นหนึ่งในสิ่งที่ดังที่สุด และคนชอบมากที่สุด บนโลกเลย หนูไม่แน่ใจนะคะ สลามค่ะ ข้างหลังมันดูเน่าๆเสียๆนะแต่ เรามาดูกันเถอะ หนูกะจะถ่ายคลิปนี้มานานมากแล้ว นี้มันยังนิ่มอยู่ แปะ แปะ โปะ หนูไม่อยากจะเชื่อว่าหนูกำลังจะบี้สิ่งนี้ เราควรจะบี้เลยไหม โอเค สาม สอง หนึ่ง นิ่มอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง โอเคจ้า นี่คือสิ่งที่หนูเห็นอยู่นะ มือข้างหนึ่งหนูกำลังจับกล้องอยู่ ยังไม่สะดวกเลย นี่ มายกขึ้นมากัน เอือ เอือ โอ้ my god <laughs> มันพังแล้วอ่ะ โอ้ my ทุกคนเห็นใช่ไหม <laughs> เกิดอะไรขึ้น นี่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แป๊บนึง <laughs> ไม่ใช่สิ่งที่หนูคิดไว้ ไม่ใช่สิ่งที่หนูคิดไว้ว่าหนูจะอัด น้องพังแล้วค่ะทุกคน <laughs> มือเลอะมากตอนนี้ แล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูสลับกล้องให้มาเจอหน้าตาของหนูก่อน น้องพังแล้วอะ น้องมัน deactivate แล้วอะ น้องเหนียวเหนียวอะ บางส่วนก็แข็งแข็งแล้วด้วย เราจะมา mix น้องเข้าด้วยกันนะคะ <laughs> เจ๋งอะ สีมันจะเริ่ม คลามเข้าด้วยกัน ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อย สีสวยมากอะตอนนี้ ยืด ขอเก็บ เอือ บีบน้องก่อน เอือ น้องสีเริ่มแบบ ออก แล้วสีอะไรอะ <laughs> สีเนี้ยมันเรียกว่าสีอะไรเนี่ย ถ้าดูใกล้ๆมันจะเห็นว่ามันยังมีสีเหลืออยู่ สวยมาก อันนี้ก็จะมีออกม่วง ดูนะ จะเอ๋ <laughs> เก็บเพิ่ม แล้วคราวนี้เราจะใส่ไปทั้งอันเลยนะ ดึงน้องออกมา ใส่ไปแล้วก็ดึงมันออกมา เออ อา อา <laughs> ประเด็นคือมันเป็นน้องเป็นคลาวโดนะ มันก็เลยจะ นิ่มๆ แล้วมันก็จะไม่เหลวๆ เหมือนกับสลามอื่นๆของหนูที่หนูไม่ได้โชว์ในคลิปต่างๆ แต่ว่าหนูมีสลามสีม่วงอันนึงสวยมากเลยน้องพังอ่ะ คือตอนนั้นหนูเซ็งสุดๆเลย หนูจะ ดูนี่นะ จะฉีกส่วนนี้ใช่ไหมโอ้ น้ำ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  เดือบ เดือบ ในครั้งหน้าหนูจะมาซื้อสลามใหม่ ให้ทุกคนดูกัน เออ นี่คือสิ่งที่หนูเห็นอยู่ นี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็น Oh my god Oh my god น้องสลามมัน <laughs> คือมันเซ็งมากเลยน้องพัง แต่ว่ามันไม่ได้พังแบบพัง ครบยัง โอเคค่ะ อืม มันเยอะมากอะแล้วมันอะ บีบแล้วก็ยืด แต่มันจะแบบฉีกง่ายนิดนึง มันจะต้อง อ่าเอามันไปด้วยกัน แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ขึ้นโผล่มาเป็นติ่ง ติ่งเล็กๆ ติ่งเล็กๆที่ไม่ยอมบีสลาย <laughs> คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะว่าหนูควรจะเก็บมันไว้หรือหนูควรจะทิ้งมันหรือว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับสลามของหนูเนี่ยเจออีกแล้วเนี่ย เนี่ย ก็เล็กๆ เดี๋ยวหนูต้องไปล้างมือ โอ้โห เจออีกเยอะเลยอ่ะ texture มันไม่ค่อยฟินอ่ะ จริงๆ แต่มันดูไม่ค่อยฟิน แต่ texture มันฟินมาก ไม่ยอมยืดสักที เดี๋ยวอีกไม่นานนี้หนูจะมีส่งคลิปเมคอัพไปด้วย อะไรประมาณนั้น แล้วหนูขอมีอะไรมาบอกค่ะ คือว่า ไม่มีอะไรนะ หมุนสลามอยู่ คือว่าคลิปบางคลิปอะค่ะ ที่หนูลงมันอาจจะแบบหนึ่งวันก่อน สองวันก่อน แต่ไม่ค่ะ มันไม่ตรงกับเดท คือหนูใช้เวลา edit ไง แล้วหนูก็มีเรียนด้วย คือแบบหนูอายุแค่แปดขวบเองค่ะ หนูอยู่ป สี่ค่ะ ขยี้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 เข้าไป ยี้บีบ บีบ บีบ ยืด ยืด ดูไม่ฟินเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่นสลามแบบที่พื้นให้ดูนะคะ จะได้ไม่ต้องตั้งกล้องแบบนี้ โอเคไหม มา นี่ค่ะ หนูปรับมุมกล้องแล้ว นี่เลย หนูเอาของเล่นใหม่มาคู่กับน้องสลามนะ <laughs> ออมเล็ต หนูจะฉีกออกมานะคะ ว้า <laughs> วยากแน่เลยพอจะเอาออกเนี่ย <laughs> หลุดแล้วสองชิ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหนูไม่ระมัดระวังเมื่อเล่นกับสลาม สลามหนูดูเละมากเลยตอนนี้ เราจะแกะออกยังไงเนี่ย ดูเหมือนสมูทตี้เลยอ่ะ ฮ่า ว้าว เละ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  เละ เออ เดี๋ยวหนูจะหาวิธีแกะออกนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่นเป็นแบบคุกกี้ โอเคค่ะ หนูพอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเล่นแบบคุกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูว่างๆใหม่เนี่ย หนูจะเล่นน้องสลามตัวนี้ใหม่อีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย This is so behind the scene อ่ะ
นับกันเลยค่ะ
หนูจะมาถ่าย behind the scene นะคะ หนูกับคุณแม่ช่วยกันเก็บค่ะ นี่จะเป็นที่ที่เราจะใช้เก็บกันนะ หาตั้งกล้องให้มันดีๆกัน อ่า นี่ มันเหมือน treasure hunt เลยอ่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชอบมากใช่ไหมล่ะ แม่พูดด้วยสิ
สนุกค่ะ หาสมบัติหาเพชรสีชมพู เจอแล้วค่ะ
หาเพชรสีม่วงเจอแล้วค่ะ อ่า เพชรสีส้ม
เรามาทายกันดีกว่าว่ามีกี่อัน ใครจะใกล้เคียงที่สุด
เออหนูว่ามียี่สิบกว่าอัน
แม่ว่ามีสามสิบมากกว่า มากกว่ายี่สิบ
โอเค
เดี๋ยวคืน เดี๋ยวเช้านี้ เราน่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเลยค่ะ เช้านี้เรามาเฉลยกันนะคะ
เช้านี้หนูจะมาถ่ายคลิปเฉลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าหนูว่างๆเนี่ย
ขอเวลาไปแกะก่อนค่ะ
ถ้าหนูว่างๆเนี่ย หนูจะมาเล่นแบบคุกกี้ ก็คือจะเล่นกับของเล่นอันนี้อีกแล้ว มันมีเลอะเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่พอมันเลอะแม่แม่ช่วยทำให้มันไม่เลอะได้ไหม ช่วยเก็บให้มันเดลิเคทหน่อย เอ้ยกล้องกล้องเป็นไรเนี่ย นี่ คือกล้องแบบนี้ดีแหละ แปะแปะ
ดีแล้วเหรอคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ
<laughs> อยากทำให้มันจบเลยอะ
<laughs> จบคือยังไงคะ
อะถ่ายให้มันแบบเอาออกเสร็จ
น่าจะเป็นชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อย
ไม่ไม่ถึง
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ
<laughs> มันไม่ถึงหรอก เอาเป็นว่าเอาแบบแบบนิดดิงนิดนึงได้ไหมคนดูเขาอยากดูกัน <laughs> ถ้าเกิดว่าเบื่อข้ามได้นะคะ คลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ มันมีแค่การเล่นสลามและการถอดของเล่นนี่ค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
เดี๋ยวมารอเฉลยกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เกะ บาย